สวัสดีครับธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักดานตำบลนาแวงสุภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นเช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพอดีมาเปิดน้ำให้วัวนะครับ ภารกิจประจำวันของเรานะครับ ตอนเช้านะครับช่วงเช้านะ อ่ามื้อนี้ก็มีอีกหนึ่งภารกิจคือยามบักเขียบนะครับ ภาษาบ้านเขาก็คือยามบักเขียบเนี่ยนะครับ ผมปลูกไว้ตั้งนานแล้วนะครับเนี่ยสามปีได้แล้วมั้งเก็บมาได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ น้อยหน่านะครับบักเขียบ มันบ้านไอ้นี่ไหมโอ้หน่วยนั่นเป็นยังไงวะเดี๋ยวโอ้หน่วยยังสูงเบิ่งก่อนนะครับ ครับ ได้แล้วนะครับ พร้อมกับมดแดงสมัยตะกี้ต้องห่อเสียเนาะ นี่นะครับ มดแดงนะครับ อันนี้เป็นมด มดแดงงามแดงน้อยนี่ก็กุเรียกหน่อยนะครับ มันสิมัก มาเจาะเพียอยู่น้ำหน่วยบักเขียบนะครับ อันนี้ผมซื้อมาปลูกแล้วพวกนี้มันคือรอดนะครับรอด เป็นลูกแล้วก็พอได้เก็บกินนะครับนี่มันยังบ่ใหญ่นะเนี่ย จังหน่วยข้างในนี่ก็ยังบ่ใหญ่ นี่ เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยางไปเบื้องต้นอยู่ข้างหลัง งัวนะครับ คือมันมีแต่ว่ามันจะสุกไม่พร้อมกันนะครับน้อยหน่า ปล่อยงัวออกมาเรียบร้อยแล้วนะเอ้ยนี่มันอนาคต เอฟ สอง เรานี่หว่า อ่า เลี้ยงไปพัฒนาไปนะครับ เลี้ยงไปพัฒนาไปแบ่งไป แล้วก็เลี้ยงไปต่อเนี่ยนะครับ แถวนี้สีหน่วยใหญ่นะครับ พอได้ขี่งัวนะครับ นี่ สุกไป เพิ่มไป นี่นะครับ บักเขียบ มันผมเอิ้นยามบักเขียบนะครับพยายาม พยายาม เนี่ยมัน นี่ลูกนี่ สิ่งนี้เจอเลย ไม่ผู้ใดเขามาหรอกมั้งครับเนี่ยเดี๋ยว นี่ โอ้พี่ อ๋อมันล้นได้ยังไงวะ คุณนะครับอ่ะ ล้นดินไปเปียก โอ้หอยนกมากินเนาะพุ่นล่ะเปียกอ่ะ เอา มันคือสุกเร็วแท้ คุณ มันสุกเด้อ เอามันน้อยนี่หมดมูนี่คือสุกก่อนโอ้ อ่ะวัวฝั่งนี้ก็วัว รับประทานหญ้าไหนวันนี้เปิดอีกแปลงหนึ่งเต็มๆเลยนะครับแปลงนี้เป็นแปลงเดินย่ำทั้งปี ตัดให้กินที่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยว ต้องมาเบิ่งผลประกอบการ ตอนบ่ายวันกินเบิดป่ะเอ้า มันมันก็สุกเร็วแค่กกนี่ไหม บ่ได้จิงหน่วยเลยโอ้ยนกกินเบิดนะครับนี่นะครับ อ่านุยนุยนุย นุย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  ตาเอ๋ นุยนุย เก็บมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาออก นี่นะครับจะไปโบมในแบบที่นี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหกหน่วยนะครับพอดีผมเก็บให้พี่ อ่าข้างบ้านเราแล้วนะครับเป็น พี่ในหมู่บ้านเมื่อเช้านี้ ได้เกือบสิบหน่วย หน่วยใหญ่นะครับแบ่งกันไปหัวจะเก็บมือแรกนะครับหัวจะเก็บมือแรก เพราะว่า มาเห็นมันน่ะห้อยมันน่ะนี่แหละห้อยเปียกนกห้อยมันหล่นขวนแล้วมันหันละนกกินนะครับก็เลยทยอยเก็บนะครับ พอดีพี่เราแต่อ่ารอบก่อนเราปลูกแก้วมังกรไว้แล้วเอาแก้วมังกรมาให้นะครับ รอบนี้เก็บอัน มาเขียบก็เลยเอาให้เรา นะ แลกเปลี่ยนกัน เพิ่นมีแก้วมังกรเพิ่นก็มาให้ที่จริงเราก็ปลูกได้นะครับแก้วมังกรแต่ว่าเราเราไม่ปลูกแค่นั้นนะครับ ปลูกไม่ยากนะครับเพราะพื้นที่หลาย มีความคิดว่าสิปลูกอยู่นะครับแก้วมังกรเพราะว่ามันมีตรงตรงแยกของผมนะครับอันนี้บอกฟังก่อนนะครับตรงแยกของผมอะ แยกสามแยกของอ่าที่ว่าอยู่มุมของผมอะเพิ่นติดไฟโซลาร์เซลล์ยามมื้อคืนนะครับเหมือนกับว่ามันสว่างทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละอะผมว่าจะไป อ่าหาเสาไปปลูกไว้อยู่หม้องหันนะครับ เพราะว่าเป็นอย่างคือต้องหาเสาไปปลูกไว้หม้องหันเลยครับเหมือนกับว่า มันชอบแสงสว่างตลอดนะครับ ครับ เอาบ่ฮอดเอียงเราครับว่างหันเนี่ย เออ มันแยกของหันมันมีไฟนะครับไฟโซลาร์เซลล์ มันหุ่งตลอดเหมือนกับว่าแก้วมังกรมันอ่ะ อยู่เบิ่งอยู่ในคลิปมัน เปิดไฟตลอดนะครับ เอาเสาเสาเก่า ไปปักไว้แล้วก็ไปปลูกนะครับ เดี๋ยวสิได้ปลูกอยู่นะครับ กับเอามาปลูกไว้น้ำต้นไม้นะครับให้มันเลื่อยขึ้นต้นไม้แต่ว่ามันก็สิกินยากแน่จักหน่อย นะแปลงนี้เราตัดเขาตัดไปเมื่อวานเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมือนี้มือนี้วันที่เจ็ดนะครับเขาว่ามีสิมีเองก็มีฝนเตะสิเป็นยังไงนะครับผมสิได้ เอ่อ เอารถตัดมาตัดให้พี่ชายนะครับ จะได้เอารถตัดหญ้าขึ้นมาไปตัด แปลงนี้ก็ มันมาเลยก็น้ำท่วมขังไว้นะครับไม่เป็นไรนะครับมาท่วมขังไป ตัวทุกแปลงก็ต้อง ทนด้วยตนเองนะครับ ทดสอบความทนของหญ้าไปในตัว ผ่านแล้งผ่านอันนี้นะครับ แต่ว่าอยู่ในส่วนของอันนี้ก็คิดว่าเป็นหญ้าในนะครับ หญ้าในน่าจะ the best แล้ว สำหรับของผมนะ แต่ว่า ให้คู่กับไอ้นี่เลยหญ้าไหนกับหญ้าเพงโกล่านะครับให้คู่กัน เพงโกล่าทำได้หลายอย่างนะครับหญ้าไหนก็ เหมาะสำหรับพื้นที่น้อย ปริมาณมากนะครับ ต้องต้องต้องบอกจริงๆนะครับ ให้กับพื้นที่น้อยได้ปริมาณมาก เพราะว่า ถ้าปลูกหญ้าเพงโกล่ามันก็ ดูผลตอบแทนนะครับ <coughs> ทำน้อยได้มาก ทำมากได้มาก หรือว่าทำมากได้มากๆ ไม่ใช่ทำมากได้น้อยทำน้อยได้น้อย เกษตรกรยุคใหม่ของเรานะครับก็ปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยน งานได้ดีก็จะเอามาปลูกคือกันแหละครับเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับ นี่ แต่ก่อนเป็นลูซี่นะครับตรงนี้เป็นลูซี่นะครับที่ผมมันงามตอนนั้นตอนที่ผมเห็ดแปลงนี่มันงามนะครับแปลงนี้ทำตั้งแต่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้วันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดยังไม่เคยตัดสักทีนะครับมีแต่ปล่อยแทะเล็มนะครับเนี่ย ตรงแปลงตรงนี้ตรงมุมเนี่ยเป็นเป็นหญ้าลูซี่นะครับเนี่ย หญ้าลูซี่ ซึ่งดูลักษณะดูเบิ้งใส่กันนะครับอ่าเปรียบเทียบเลยนะ แพะ หญ้าไหนรอดลูซี่ก็พีชีพไปแล้วนะครับ ก็คือ พื้นที่ เอาตรงเขามองพื้นที่เป็นสำคัญเลยนะครับมองพื้นที่เป็นสำคัญเลยในการปลูกหญ้านะครับ หนึ่งมองพื้นที่เป็นหลักเลย ลำดับหนึ่งพื้นที่ สอง น่าจะเป็นปัจจัยเรื่องน้ำนะครับน้ำ เพราะว่าพื้นที่เราควบคุมไม่ได้นะครับเหมือนกับว่าเวลาแล้งก็แล้งเวลาน้ำมาก็ท่วมบางทีมันยากนะครับคือปลูกหญ้าเนี่ยประเด็นอยู่คือว่ามันยากน้ำน้ำท่วมนะครับ มันยากตอนน้ำท่วมนะครับ หนึ่งคนปลูกหญ้าก็น่าจะคิดหาวิธีในการลด ลดหญ้าแล้วล่ะลดหญ้าครับเออเนี่ยก็หนาแล้งบางทีบางคนเนี่ยเหมือนอย่างผมนะครับอ่าเปรียบเทียบเหมือนอย่างตัวผมเนี่ย ของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ หวังเรื่องหน้าแล้งเท่าไหร่นะครับผมบ่ได้หวังเรื่องหน้าแล้งเท่าไหร่เด้ เพราะว่าปกติ แปลงนี้สิเฮ็ดข้าวนะครับพอหน้าแล้งปุ๊บเกี่ยวข้าวออกก็สิปล่อยแปลงเบิดปีเลยนะครับปล่อยเล็มกินอยู่นี่นะแห่นดินแห่นทรายไปแน่นะครับ กับอีกกับอีกแปลงหนึ่งที่เฮ็ดข้าวนะครับมันก็จะสลับกันอยู่อย่างนี้นะครับคือหน้าแล้งเราไม่ได้เกี่ยวหญ้านะครับบ้านผมคือโดยปกติแล้วไม่ไม่ได้เลี้ยงวัวขังคอกไม่ได้เลี้ยงวัวแบบเกี่ยวหญ้าตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็ไม่ไม่มีวัวสวยงามนะครับ มีแต่วัวเนื้อนะครับแถวบ้านผมสวยงามบ้างอาจจะสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะตีไปแค่นั้นนะครับ มันก็เลยเป็นบริบทของบ้านผมว่าบ้านผมบ่ค่อย หน้าแล้งนี่คือบ่ได้หวังว่าสิ มีน้ำหดหญ้าปลูกหญ้าเขียวชอุ่มแล้วก็ได้ตัดบ่แม่นเนาะครับบ้านผมบ้านผมคือว่าตอนหน้าแล้งนี่คือปล่อยวัวนะครับวัวปล่อยเลย ปล่อยแบบทำเลปล่อยแบบ ที่ใครที่มันก็มีต่อยแบบที่สาธารณะก็มีนะครับแต่ว่าตอนเป็นหน้าแล้งนะ มันไม่เหมือนกับหน้าฝนพอหน้าฝนอย่างเงี้ย ปุ๊บ ทำนาหมดนะครับ รอบๆนี่คือนาทั้งหมดนี่คือเฮ็ดนาพอทำนาหมดอ่ะ วัวเรามันเยอะใช่ไหมครับวัวเรามันเยอะ สิไปตัดหญ้าใส่แล้วครับอ่า ตัดหญ้าใส่ตัดหญ้าก็ลำบากนะครับน้ำคันแท้แบกไก่จังซี่นะครับ บางคนก็ว่าคือบ่เฮ็ดถนนลงไป ให้ซาเล้งไปได้นะครับอ๋ออันนั้นมันก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งมันพูดมันพูดได้นะครับแต่มันไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะครับอ่า เกี่ยวกับทีเกี่ยวกับทางนะครับ จ้างรถจ้างล่าเป็นสันเนาะมันก็ ถือว่าหลายอย่างเนาะบัดแล้วบัดที่นี่ ผมก็เลยมองว่าเออถ้างั้นเราก็ปลูกหญ้าซะขอให้ให้กินได้กินหน้าฝนอ่า หน้าแล้งบ่ตาย บ่ได้กินกับซ้ำว่าแต่ขอมันบ่ตายนะครับหมายถึงว่าหญ้านะครับไม่ตายนะเออพอโดนฝนแล้วให้มันฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วให้มันได้ตัดใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นให้มันได้ตัดจังซี่นะครับก็เลยเป็น ที่มาของการได้ปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าตรงในไหนานะครับแล้วทีนี้ต้องมองพื้นที่นะครับที่ผมเกริ่นมาที่แรกคือต้องมองพื้นที่เป็นสำคัญ เป็นอย่างคือบอกว่าให้มองพื้นที่เป็นสำคัญที่หนึ่ง ว่ามันว่าแล้งเบิดปีพอน้ำมากก็ท่วมจังซี่นะครับมันบ่ได้อีหยังเนาะอ่า มันไม่ได้อะไรเลยนะครับตอนแล้งก็แล้งหญ้าไม่เติบโตพอหน้าฝนน้ำก็ท่วมตัดก็บ่ได้จังซี่มันก็บ่ได้อีหยังเนาะ ก็เลยให้หนึ่งคือให้พื้นที่เป็นสำคัญแต่ว่าพอหน้าฝนน่ะสมมุตินะครับ พอหน้าฝนบัดซบสิท่วมกับบ่ท่วมจังซี่นะครับระบายได้จังซี่เหมือนกับว่าถ้าจะท่วมก็ไม่ท่วมระบายได้อย่างเงี้ยเราก็ได้ประโยชน์เต็มๆนะครับ บ่แม่นว่าเนี่ยหน้าฝนฝนตกมาน้ำขังกะขังไว้น้ำเขาจังซี่ระบายบ่ออกมันก็บ่ได้นะครับ ฝนตกมาน้ำหลายกะขังระบายบ่ออก ก็เป็นปัญหาตัดบ่ได้มันก็ซ้ำบ่มีแปลงหญ้านะครับเออถ้าจังซั่นเนาะ มันก็เท่ากับไม่มีแปลงหญ้าสูญเสียอะไรนะเขาเรียกสูญเสียพื้นที่ไปเฉยๆนะครับนาแล้งก็แล้งหญ้าก็บ่ปงหญ้าก็บ่งามผมบ่ได้ตัดให้งัวกินพอหน้าฝนน้ำก็มาท่วมทิ่มก็บ่ได้ตัดอีกนะครับนะเบิดปีแล้วบ่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ นะสิมาแล้งสิมาท่วมสิมาแล้งสิมาท่วมสินะครับเราประเมินไม่ได้นะครับว่าปีไหนฝนจะดีฝนจะไม่ดีนะครับเนี่ย คือขอให้เราทำแบบ อ่าวางแผนนะครับแม้นฝนตกลงมา สมพอสิท่วมกับบ่ท่วมนะครับ สมพอสิ พอดีก็คือพอดีไปเลยนะครับเออคือคือบ่ได้มาปวดหัวเกี่ยวกับคืออย่างของผมอะแปลงข้างบนผมไม่ได้ค่อยปวดหัวนะครับผมปวดหัวแปลงข้างล่างปวดหัวตรงที่ว่า แต่ก่อนมันสูงผมลอกหน้าดินออกนะครับผมเอารถแมคโครมาลอกหน้าดินเอาดินออกนะครับไปถมหันถมนี่ละแจกจ่ายพี่แจกจ่ายน้องไว้น้ำละแล้วมันต่ำประเด็นมันต่ำไม่ใช่ว่าเพราะอะไรนะครับแต่มันต่ำพื้นพื้นนาเนี่ยมันต่ำกว่าท่อที่มันระบายข้ามถนนไปนะครับนะมันเลยเป็นปัญหา คือว่าท่อกับพื้นนาผมเนี่ยเครื่องแข็งเนาะครับเครื่องแข็ง ต้องได้สูบออกนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละคือฝนตกนิดหน่อยเนี่ย มันโหงแล้วนะครับมันโหงแล้วเออมันก็เลยเป็นปัญหา คือจังต้นปีน่ะปีฝนดีก็คือแบบเป็นปัญหาเลยนะครับเนี่ยเพิ่งได้ตัด เออ ปล่อยวัวแทะเล็มแล้วก็เพิ่งได้ตัดเสร็จ ก่อนจะตัดเสร็จสองสามวันเมื่อกี้ฝนก็ตกนะครับก็เลยได้ตัดแบบยากๆยุ่งๆไปนะครับ แล้วก็คือแปลงพวกนี้มันระบายได้หมดนะครับหมายถึงว่า สองสาม วันนะถึงมันมีน้ำขังในแปลงแฉะๆมันก็ตัดได้นะครับมันตัดได้มันนี่ยังได้นะครับเนี่ยเออคือเจ้าสิตกชนิดที่แบบว่า ถ่วมมึงแค่มันก็ระบายได้นะครับเพราะว่ามันมันคนละพักแล้วแต่ว่าที่ผมทำแปลงนั้นน่ะ มันแต่ก่อนมันก็เป็นพักอยู่แล้วแต่ว่ามันบ่เป็นพักเพราะพักปานนั้นเนาะครับเออนั่นล่ะบัดที่นี่มันเป็นผักลงไปหลายมันลงไปทอนกันอยู่หั่นแล้วมันระบายบ่ออกนะครับแต่ก่อนน่ะมันลงไปทอนกันอยู่หั่นก็จริงอยู่แต่ว่ามันระบายผ่านท่อไปได้เบิดเนาะครับเนี่ย เราก็ไม่ไม่ได้ว่าวางแผนผิดพลาดนะครับก็แต่ก่อนว่าจะทำนาแล้วก็เอาดินไปถมที่ไว้อ่าทำนั่นทำนี่นะครับเออมันก็เลยเป็นแบบ ได้นาคุ้มนะได้นาคุ้มสมใจบัดที่นี่พอ หลังจากนาคุ้มแล้ว เฮาก็ตอนช่วงนั้นวัวก็ขึ้นราคางัวก็เป็นราคาเด้ สองสาม ปีขึ้นหลังเนาะ ก็เลยมองว่าหาหญ้ามาปลูกดีกว่าจังซี่นะครับเออ แต่ว่าแปลงพวกนี้ ถามว่ามันท่วมไหมมันไม่ท่วมนะครับเนี่ยอย่างแปลงนี้ที่น้ำเต็มแปลงเพราะว่ามันไม่ได้ระบายลงนะครับเพราะว่าเราต้องเคลียร์แปลงตรงนี้ออกให้หมดก่อน คันเฮาเคลียร์แปลงนี้ตัดแปลงนี้แล้วเฮาก็ระบายลงไปก็เป็นลดน้ำไปในตัวเลยนะครับแต่ว่า แปลงของผมอ่ะมันอยู่กลางแปลงหมู่บ้านนะครับมันจะเป็นน้ำที่ต้องรับน้ำจากข้างบนลงมาอีกทีหนึ่งนะครับถ้าน้ำเยอะมันจะผ่านแปลงผมนะครับแต่ว่าส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้ผ่านนะครับอืม เพราะว่านาพี่สะใภ้อยู่ข้างบนพุ่นเป็นสามสิบไร่เนาะสามสิบไร่นี่คือ ทำนาหมดนะน้ำน้ำกว่าจะพอนาสามสิบไร่นี่คือเยอะมากนะครับแต่ว่ามันเป็นติดหมู่บ้านเนาะมันเป็นอ่า เป็นติดหมู่บ้านมีน้ำบ้านไหลลงน้ำจังซี่เนาะมันก็เลยแบบ หลายแน่จักหน่อยจังซี่นะครับ อ่าผ่านมาโซลาร์เซลล์นะครับ ตั้งแล้ว ช็อตเรียบร้อย มันก็เลยเป็นแบบ ไหลลงมามันก็เลยเป็นทางน้ำนะครับมันบ่ได้อยู่ต้นน้ำเนาะมันไม่ได้อยู่ต้นน้ำเหมือนกับที่ผมเคยพูดไว้ว่าเอ้ย เสียจังใดดี สิขุดคลองเตะเหมือนกับว่าจะขุดคลองหรือเปล่า เพื่อจะระบายน้ำนะครับ เพื่อจะเวลาเพิ่นน้ำเสียเพิ่นเปิดปล่องนี่ขุดคลองมานี่มานี่ มันก็หลายขั้นตอนนะครับหลายขั้นตอนผมก็เลยว่าเอ้า ตามธรรมชาติมันล่ะ ปีฝนดีก็ดีนำเพิ่นไปเนาะครับอ่า ปี พอดีกับพอดีไปนำเพิ่นปีมันแล้งก็แล้งไปนำเพิ่นเนาะครับอ่า ต้องเป็นธรรมชาติของอันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราทำได้นะมันทำได้นะครับแต่ว่ามัน หนึ่งมันคิดได้แต่ว่ามันทำเลยไม่ได้ไงครับเออมันต้องอาศัยเครื่องจักรเครื่องอันนี้ไหมเออ หนึ่งก็คือเงินทุนนะครับ เงินทุน ที่สำคัญคือเงินทุนเลย ถ้ามีเงินทุนมันทำได้นะครับ ปรับ ปรับเปลี่ยนได้เบิดแล้วครับเนี่ย มีเงินทุนเนาะ แต่มันสำคัญที่ตรงไม่มีเงินทุนนี้เลยครับ เก็บหอมรอมริบไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ เนี่ยมีความคิดว่าอยากได้คอกวัวใหม่นะครับ ผมอยากมาทำคอกวัวอยู่ตรงหลังข้างหลังกระท่อมผมเนี่ยครับ อนาคตเก็บตังค์ก่อนนะครับ จะทำสัก แปดคูณ แปดคูณสิบเมตรแปดคูณสิบสองเมตร หรือว่าเท่าไหร่นะครับก็ดูดูอยู่นะครับ แต่เห็นเป็นเพิ่งมาแงนนะครับ จะเอาออกมาปล่อยไว้ตรง อยู่หน้านี่นะครับบอบอเอาเขาไปในบ้านนะครับ ในความคิดคุยกับพี่ชายไปแล้วก็ว่าก็ดีอยู่ แต่ว่าดีเนาะมันก็ดีอยู่ดอกแต่ว่ามันเห็นว่าท่านมีเงินเนาะครับ ตอนนี้ยังไม่เงินยังไม่พอ นะ มันเป็นโครงการที่เราวางแผนไว้นะครับ ต่อยอดในอนาคตเนาะ เงินได้มาเราก็เอามาลงทุนต่อนะครับ ลงทุนต่อ แต่ว่าถ้าเราไม่แต่ว่าถ้าเราไม่ลงทุนต่อก็ได้นะ หมายถึงว่าคอกเราก็มีอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นอย่างสี่แหละครับ คนเฮาเนาะ มันก็อยากได้ดืบหนาไปเรื่อยๆมันก็มีความโลภเนาะอ่านี่ผมว่าจะทำตรงนี้นะครับ ถมดินนะ ถมดินแล้วก็ยาวไปฝั่งนี้ ทำเป็นรองรับไว้เผื่ออนาคตแบบ มีวัวมีอะไรดีๆนะครับ ก็พูดถึงว่าก็ก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ แต่มันก็ ใช้ทุนนะครับ เนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็เนี่ยเหมือนกับ คอกไอ้นี่นะครับ เนี่ยคอกฟางก็ รออยู่นะครับ คอกฟาง ถ้าทำ ถ้าทำอะไรนะ ถ้าทำคอกวัวใหม่ คอกวัวในบ้านก็ต้องม้างออกเอาอันนั้นเนาะเอาอย่างก็เอิญไหมนี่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 คุณครั้งนี้เนี่ยนี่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 ฮะฮะ อ่าหลังคาเอามาเห็ดคอกเฟี้ยงใดนะครับ ผมคร่าวๆดูแล้วนะ เอ่อ สันไทยนี่นี่นี่เอออย่าเรียกหากันได้นี่นี่สันไทย แถวบ้านผมมันมีเม็ดละห้าสิบบาทจริงนะครับ เม็ดละสี่สิบเก้าบาทนะครับ อยู่ขอนแก่นเม็ดละสี่สิบบาทก็มีนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าอยู่ขอนแก่นน่ะเพิ่นเพิ่นว่าสูงสุดแค่ห้าเม็ดนะครับ ส่งตัดได้ยาวสุดแค่ห้าเม็ดอ่ะนี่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 แต่ว่าบ้านผมที่ว่าเม็ดละสี่สิบเก้าบาทเนี่ย ทางหนองสองห้องนะเออทางอำเภอหนองสองห้องขอนแก่นเอ้ย อุ้ย อุ้ยไปอยู่ละ อ้าวมันมากอก ทางหนองสองห้องขอนแก่นกะอ่าอนาคต เอฟ สอง ครับเดี๋ยวรอติโอ้ย นี่มาส้นกันอยู่ทางหนองสองห้องขอนแก่น ทางหนองสองห้องขอนแก่นก็สี่สิบเก้าบาทนะครับ ก็เหมือนกับเราคิดว่า ตีคร่าวๆไป สมมุติว่าที่ ห้าสิบบาท สิบเมตรแผ่นละห้าร้อยนะครับ สมมุติว่า ยาวสิบเมตรแผ่นละห้าร้อย สิบแผ่นก็ห้าพัน สิบแผ่นกับห้าพันยี่สิบแผ่นหมื่นหนึ่งนะครับยี่สิบแผ่นหมื่นหนึ่งแต่ผมยังไม่ได้ยังไม่คำนวณนะครับเดี๋ยววันนี้จะไปคำนวณนะครับหมายถึงว่าคำนวณอะไรคำนวณที่ว่าสันไทยยี่สิบแผ่นน่ะมันได้ความมันต่อกันแล้วมันได้กว้างเท่าใดนะครับอ่ามันสิคิดแบบเงินออกมาได้เลยเนาะสมมุติว่าเขาวางแผนว่าซื้อสันไทยยี่สิบแผ่นนี่คือเงินหมื่นหนึ่งเลยเด้โอ้เปิดน้ำไว้เนาะคือเงินหมื่นหนึ่งเลยนะครับเนี่ยสมมุติว่าสิบแผ่นสิบแผ่นห้าพันยี่สิบแผ่นหมื่นหนึ่งสามสิบแผ่นสามสิบแผ่นหมื่นห้าจังซี่นะครับเราสามารถคิดได้เลยเนาะมันมันก็ว่าคิดได้ไหมถึงว่าคิดต้นทุนเนาะเออกุกกุกกักกักแน่จังหน่อยนะครับคิดต้นทุนเขาเรียกว่าเราสามารถคิดต้นทุนได้เลยอ๋องัวหน่อยตัวนี้มันน้ำส้นดากนะครับเนี่ยเราสามารถคิดต้นทุนได้เลยว่าค่าสันไทยเราเท่าไหร่นะครับเราต้องไปคิดเบิ่งก่อนสมมุติว่ายี่สิบเมตรเนี่ยมันสิได้เท่าไหร่มันสิได้พอยี่สิบแผ่นมันสิได้พอสิบสี่สิบห้าเมตรบองสิเนาะครับเพราะว่ายี่สิบแผ่นก็หมื่นหนึ่งแล้วค่าสันไทยก็หมื่นหนึ่งค่าไม้ค่าเหล็กอีกนะครับงบสองหมื่นพอไหมอย่างนี้นะครับคือจะใช้เฉพาะสันไทยนะครับแล้วก็พวกนั้นก็เป็นไม้นะครับมันอย่างมาหากวนคนนะครับมันหมักคนมันหมักหยอกก็จะได้วางแผนอยู่โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอันนี้เป็นการวางแผนของเราโอ้ยลาไปกับบักน้อยๆนี่บักหัวแดงโอ้ยมันมาหมักคนกับแขกฮะฮะมันมาหมักคนกับแขกเออโอเคครับสวัสดีครับ